ถ้าเกิดปัญหาของผู้ใหญ่เนี่ยอย่าเอาเด็กเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่าเอาเด็กมาเป็นอาวุธในการรบราฆ่าฟันกันนะคะเพราะเด็กเนี่ยจะได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจมากนะคะควรจะพยายามแก้ปัญหาในระดับผู้ใหญ่
อืม
เอาปัญหาของผู้ใหญ่ไปลกสมองเด็กเนี่ย
อืม
แล้วก็ใช้เด็กมาเป็นเครื่องมือเนี่ยคิดว่าไม่ถูกอย่างยิ่ง
สมมุติว่าต้องหย่า เพราะว่าผู้หญิงตัดสินใจกับผู้ชายในสุดจะหย่า ลูกจะต้องรู้อยู่ดี
ถ้าตอนถึงตัดสินใจขั้นสุดท้ายแล้วก็ต้องมีช่วงเวลาที่จะเตรียมใจให้ลูกว่าเป็นอย่างไร นะคะ เตรียมใจให้เขาให้พร้อมว่ามันเป็นปัญหาของผู้ใหญ่มันไม่เกี่ยวกับลูก แต่ว่า
อืม
ถ้าจบการเป็นสามีภรรยาแล้วเนี่ยเราจะต้องหย่าอย่างสร้างสรรค์ก็คือว่าทั้งทั้งพ่อและแม่จะต้องเป็นพ่อแม่ของเด็กต่อไป คือ สภาวะของความเป็นสามีภรรยาสิ้นสุดลงได้ แต่ความเป็นพ่อแม่นี่สิ้นสุดไม่ได้
อืม อืม
เพราะงั้นจะต้องมีข้อตกลงกันว่าทุกคนจะต้องทำหน้าที่แม่ ทำหน้าที่พ่อต่อไปเด็ก
หมายความว่าพ่อกับแม่อยู่ร่วมเดินทางเดียวกันไม่ได้
จะแยกกันอยู่
นี่ ไม่ได้หมายความว่าลูก
จะเสียพ่อหรือเสียแม่ไป
จะเสียพ่อหรือเสียแม่
อันนั้นคือ
ไม่ใช่ลูกต้องเลือกเอาข้างหนึ่งข้างใด
ใช่ถ้าหย่าอย่างสร้างสรรค์นะคะ
ครับ
ถ้าไม่เป็นศัตรูคู่อาฆาตกันพออยู่กับแม่ก็ไม่ให้พ่อมาพบอะไรอย่างเงี้ยหรืออยู่กับพ่อแม่พ่อไม่ให้แม่มาพบอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นอันตรายต่อจิตใจของเด็ก
อ่าอ่า อืม คนที่อยู่ด้วยก็จะต้องทำใจให้ได้ว่าลูกเขายังเป็นลูกของอีกคนหนึ่งอยู่
แล้วลูกต้องการทั้งพ่อและแม่แล้วก็ไม่ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะพูดเอาความร้ายกาจของอีกฝ่ายหนึ่งหรือความเลวร้ายของอีกฝ่ายหนึ่งให้ลูกฟัง เพราะจริงแล้วบอกว่าพ่อนี่เลวมากเลยไม่เคยรับผิดชอบเลยตั้งแต่แต่งงานมาไม่ควรพูดอย่างนั้นเพราะไม่มีลูกคนไหนจะยอมรับได้ว่าพ่อตัวเองไม่ดี
อืม อืม
ในจิตใจของเด็กอยากจะมีพ่อที่ดีแม่ที่ดีทั้งนั้นถ้าสมมุติว่าการว่าพ่อให้ ลูกฟังเนี่ยว่าพ่อไม่ดีอย่างไรจริงๆก็คือเหมือนกับว่าลูกด้วยเพราะในตัวลูกก็มีพ่ออยู่ครึ่งหนึ่งจริงไหมคะ
ถ้ากรณีบางบ้านที่บังเอิญ ภรรยาน้อยก็มีลูก และลูกของภรรยาน้อยจะทำไงจะถูกกระทบกระเทือนไหมครับการที่เป็นลูกเมียน้อยเขาเพราะว่าผมเห็นสังคมไทยพูดว่าเรามันลูกเมียน้อยมันบอกว่าเป็นคนด้อย
ใช่
อันนี้เด็กมีปัญหาไหมครับ
คิดว่าถ้าสังคมยังมีค่านิยมยังคิดว่าเด็กก็มีปัญหา แต่ถ้าสมมุติว่าแม่พูดให้เด็กเข้าใจพ่อพูดให้เด็กเข้าใจว่าบางครั้งความสัมพันธ์ของมนุษย์มันซับซ้อนเกินกว่าที่ลูกจะเข้าใจแต่ขอให้รู้ว่าพ่อแม่เนี่ย
อืม
พยายามเป็นพ่อแม่ที่ดีที่สุดนะคะ
ครับ
ปัญหาบางอย่างเนี่ยลูกอาจจะเข้าใจไม่ได้ในวัยอายุนี้แต่ต่อไปเมื่อลูกโตขึ้นลูกอาจจะเข้าใจได้ก็ได้นะคะแต่ขอให้รู้ว่ามันไม่เกี่ยวกับลูกนะคะ
อืม ครับ
ลูกก็ยังเป็นลูกทั้งของพ่อทั้งแม่เพราะเด็กที่ไม่ควรจะเกี่ยวไม่ว่าจะเป็นลูกของเมียน้อยหรือลูกของเมียหลวงเพราะเด็กเขาไม่ได้มีส่วนรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการกระทำของผู้ใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม